สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาทำผัดผักกันนะคะ ผัดผักใส่ไก่ อาหารง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นวุ้นกรอบค่ะ มีน้องเขาสั่ง เรากำลังอบอยู่เลย เราก็จะมาตำพริกกับกระเทียมนะคะก่อน เพื่อจะเอาไปผัดผักกันค่ะ ผัดกะเพราผัก <laughs> ใส่ไก่นิดนึง เราเน้นที่ผักนะคะ เราชอบกินผัก นี่ พริก เราตำพริกกระเทียม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเตรียมตัวผัดเลยจ้า เปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไป เราใช้น้ำมันโอลีฟ <gasps> โอ้ เปิดเตาผิด เปิดเตาผิด หมดกันเขียงสัน เรามาผัดกันเลย น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เครื่องปรุงของเราก็จะมีรสดีกับน้ำมันหอยแค่นั้นนะคะ เราก็จะตักราดข้าวเลยนะคะ ร้อนๆ นี่แหละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ชิมหรือยัง ยังไม่ได้ชิมเนาะ พอดี เผ็ด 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 อาหารง่ายๆ สไตล์ยายฮวกนะจ๊ะ ไป เราไปกินข้าวกันดีกว่า หิวแล้ว หิวแล้ว ผัดกะเพราผัก ใส่ไก่นะจ๊ะ ใส่อกไก่